ผมลืมบอกนะครับราคาที่เจ้าของตั้งไว้ตอนแรกเนี่ย 18.5 เนาะตอนนี้นะครับเหลือ 175,000 นะครับผมต่อให้แล้ว10,000นะครับส่วนใครที่สนใจจะเข้ามาลองขับ หรือว่ามาติดต่อพูดคุยเนี่ยมาลองต่อดูอีกทีนะแต่ว่าเบื้องต้นผมต่อให้แล้วนะจาก 18.5 นะครับเหลือ 17.5 ประมาณนี้นะครับสำหรับ ดีแม็ก คันนี้
SIA ตอบแทนลูกค้าสมาชิกพาเที่ยวมัลดีฟส์มูลค่ากว่า 3 ล้านบาท กับทริปท่องเที่ยวมัลดีฟส์สุด Exclusive สุขสนุกสดชื่นกับธรรมชาติ กินไม่อั้นพร้อมกิจกรรมอีกมากมาย เช่น กิจกรรมดำน้ำชมธรรมชาติใต้ท้องทะเล และชมปลากระเบน กับกิจกรรม Manta Snorkeling ดูความสวยงามใต้ท้องทะเล ผ่านเรือท้องกระจกกับกิจกรรม Semi Submarine และกิจกรรม Sunset Cruise ล่องเรือชมพระอาทิตย์ตก สุดโรแมนติก อีกทั้งยังมีกิจกรรมสุดพิเศษอื่น ๆ อีกมากมาย สำหรับในปี 2566 นี้จัดหนักจัดเต็มยิ่งกว่าเดิมกับทริปสะสมแต้ม member ปี 2566 พาลูกค้าเที่ยวทั้งยุโรป เอเชีย และภายในประเทศไทย รายละเอียดการสะสมแต้มตามข้อมูลที่ขึ้นข้างต้น จัดเต็มกว่าเดิมแน่นอน สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทร 02 119 7111
ดีแม็ก คันนี้นะครับ SLX นะครับโฉมปี 0506 เป็น 4 ประตูนะคันนี้นะครับก็มีแฟนเพจสอบถามผมมาเยอะเหลือเกินนะครับว่าคันนี้เนี่ยราคาเนี่ยมันได้นะครับกับสภาพเนี่ยมันไหวไหมนะครับกับราคาที่เปิดไว้นะครับตอนนั้นเนี่ยเจ้าของตั้งไว้ 185,000 บาท ตอนที่ผมมารีวิวนะครับตอนนั้นเลยเนาะก็จากที่ดูเนี่ยผมมองว่า มันก็ดูสวยนะทรงมันได้นะครับและอีกอย่างหนึ่งเนี่ย สีมันไม่ได้ขี้เหร่อะไรขนาดนั้นนะแก้มบางมากคือการันตีรถเดิมนะครับแต่ว่ามันจะมีรอยด่างตรงขอบเนี้ยนิดนึงนะครับแต่ดูดิ เสียงแก้มนี่คือบางมากนะครับ ประตูบางนะครับ อย่างนี้เลยบางโรงงานนะครับเนี่ยดูดิ ตัวถังนะครับบางโรงงานทั้งหมด แม็กสวยด้วยนะครับ ฝาหลัง ทึบหน่อยนึงนะครับแต่ว่าดูแล้วก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับดูดีอยู่นะครับทางด้านนี้ ด้านนี้ล่ะ โอ้ยบางนะครับ เฮ้ยใช้ได้เลย โหบางจัดนะครับ เนี่ยดูดิ โอ้โหแก้ม บางไปไหนนะครับแต่ก็จะมีรอยสีด่างๆนะครับตรงแก้มนิดหน่อยนะครับนอกนั้น รอบตัวรถเลยนะครับรวมไปถึงฝากระโปรงด้วยเนี่ยมองว่าสีค่อนข้างที่จะอยู่ในเกณฑ์ประมาณ 80% นะครับสำหรับตัวรถด้านนอกนะครับ90เนาะ 8-90% กันชนสวยกระจังหน้าสวยนะครับ รถค่อยได้ล้างนะครับฝุ่นเคลอะเลยนะครับอย่างเนี้ยหลังคา นะครับหลังคาก็ฝุ่นจับนะครับเคอะนิดหน่อยแล้วก็มีรอยด่างตรงนี้นิดนึงนะครับนอกนั้นดูพร้อมนะดูโอเคอยู่เนื้อสีโดยรวมนะครับถือว่า อยู่ในเกณฑ์ประมาณสัก 80% ได้นะครับเกือบ 90 นะครับอยู่ที่รับได้ไม่ได้นะจากราคาที่ตั้งไว้ผมลืมบอกนะครับราคาที่เจ้าของตั้งไว้ตอนแรกเนี่ย 18.5 เนาะตอนนี้นะครับเหลือ 175,000 นะครับผมต่อให้แล้ว10,000นะครับส่วนใครที่สนใจจะเข้ามาลองขับหรือว่ามาติดต่อพูดคุยเนี่ยมาลองต่อดูอีกทีนะแต่ว่าเบื้องต้นผมต่อให้แล้วนะจาก 18.5 นะครับเหลือ 17.5 ประมาณนี้นะครับสำหรับ ดีแม็ก คันนี้เดี๋ยวดูนิดนึงนะครับด้านใน ภายในนะครับนี่ครับแผงประตูนะครับเดิมๆอย่างนี้เลยนะครับมันดูไม่ค่อยสะอาดอะรถไม่ค่อยได้ล้างนะครับผมดูแล้วนะครับเบาะไม่ขาดไม่ย่นไม่เปื่อยนะครับแต่ก็จะมีคราบเปื้อนคอนโซลหน้านะครับไม่บวมถือว่าปกติพร้อมใช้งานนะครับทางด้านนี้เอ๊ะเปิดไม่ได้นะครับน่าจะติดล็อกเดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นก่อนทางด้านนี้นะครับ นี่ฮะ เบาะนะครับพวงมาลัยเกียร์แบบนี้นะครับ โอเคอยู่นะแต่ว่าภายในอ่ะมันก็ดูเดิมนะครับดูเดิมๆนะครับแต่ว่ามันเนี่ยฮะมันไม่ค่อยสะอาดนะครับจริงๆถ้าล้างทำความสะอาดผมมองว่าพร้อมใช้นะคันนี้ นะครับล้างทำความสะอาดจริงๆเนี่ยผมมองว่าไปได้แน่นอนนะครับภายในประมาณนี้เพราะว่ามันได้เดิมนะครับไม่มีขาดไม่มีย่นไม่มีเปื่อยนะครับ แล้วก็แผงประตูด้านนี้ผมลืมบอกไปนะครับอันนี้นะครับฝา เขาเรียกอะไรไอตัวสลักอะตัวสวิตช์ปิดเปิดอะมันแตกนะครับผมก็เลยคุยกับทางเจ้าของนะครับให้เขาเบิกใหม่เปลี่ยนให้เลยนะครับไม่ต้องห่วงนะไอจุดนี้ไม่ใช่ตำหนินะครับคือของเดิมเนี่ยมันแตกจากที่ผมพูดคุยนะครับแล้วทีนี้เจ้าของก็สั่งมาแล้วนะครับรอเปลี่ยนนะสำหรับแผงด้านนี้นะครับก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะไม่ถือว่าเป็นตำหนิ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวดูตรงนี้นิดนึงอ่ะ นี่ครับตะเข็บ คือสวยมากนะครับรถค่อนข้างเดิมทีเดียว ที่มันดูเก่าๆนี่คือเขาไม่ได้ล้างนะครับถ้าล้างทำความสะอาดผมมองว่ามันจะดูสวยแล้วก็ดูดีกว่านี้อีกเยอะเลยทีเดียว นะครับอย่างทางด้านนี้ล่ะ ตะเข็บประตูดูนะฮะ เนี่ยครับดูดิ คือโอ้โหมันเม็ดเชื่อเม็ดอาร์คเดิมโรงงานอย่างนี้เลยนะฮะมันไม่มีตำหนิ อะไรเลยนะครับเพราะว่าจากที่เคาะ ทางด้านบานประตูดูนะครับมันเสียงมันค่อนข้างบางนะครับแล้วก็ มีความเดิมโรงงานอยู่แล้วด้วยประมาณหนึ่งนะครับผมก็เลยค่อนข้างมั่นใจนะครับแล้วค่อนข้างที่จะการันตีให้เลยนะครับว่าคันนี้เนี่ย ไม่เคยชนหนักแน่นอนนะครับเต็มที่ก็จะมีริ้วรอยขีดข่วนแล้วก็มีสีด่างนิดหน่อยเท่านั้นเองโดยรวมนะครับภายนอกของคันนี้ผมสรุปอย่างนี้เลยนะครับกับภายในนะอย่างภายนอกเนี่ยประมาณ 8-90% ภายในก็ ใกล้เคียงกันนะครับแค่ล้างทำความสะอาดก็พร้อมใช้แล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวมาดูช่วงล่างแชสซีนิดนึงนะครับแชสซีเนี่ยคือสวยมากๆนะครับดำสนิทไม่มีสนิมนะครับแล้วก็แม็กยางประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ จากที่ผมก้มดูไปแล้วเนี่ยมันค่อนข้างพร้อมใช้อยู่แล้วนะครับพวกเพลากลางนะครับ เพลาหลังแหนบโช้คนะครับ ยางอะไหล่ก็ยังอยู่อย่างนี้เลยนะครับ นะฮะดูดิ ช่วงล่างไม่มีสนิมนะค่อนข้างพร้อมใช้นะคันนี้ ก็ตามนี้นะครับเป็นรถที่ จากที่ดูแล้วนะครับส่วนตัวผมมองว่าราคานี้นะครับสภาพประมาณนี้เนี่ยไปได้แน่นอนแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต้องมาเช็คเกี่ยวกับตัวเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ระบบไฟฟ้าต่างๆอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันไปได้ขนาดไหนครับมาดูสภาพห้องเครื่องกันนิดนึงนะครับ ตรงนี้จริงๆมันมีฝาครอบเครื่องนะครับแต่ว่า ผมให้เจ้าของก็ถอดออกนะครับจะได้เช็คเกี่ยวกับพวกท่อนบนนะครับง่ายๆนะฮะมันจะได้แบบไม่มีอะไรบังตานะครับเพราะมันต้องละเอียดนิดนึงเนาะ จากที่ดูนะครับก็มีคราบน้ำมันเก่าปกตินะครับคราบน้ำมันใหม่ไม่มี สายพานโอเคนะครับ แล้วก็พวกฝาครอบวาล์วดูแล้วยังนิ่งๆอยู่นะดูฮะไม่มีรอยขันนะครับ เดิมๆอย่างนี้เลย แล้วก็มีแคทยังอยู่นะครับถ้าแคทอยู่แสดงว่าพักน่าจะยังอยู่เนาะ แก้มนะครับ ดูดีอยู่นะครับน็อตแก้ม ภายในมันดูโทรมๆเก่าๆไปนิดนึงแต่ผมคิดว่าถ้าล้างก็น่าจะโอเคนะครับ เนี่ยตามนี้เลย เพจนะครับ เพจ เหมือนจะเดิมนะครับคล้ายๆเหมือนจะเดิมนะครับแต่ว่าไม่ชัวร์เท่าไหร่เพราะว่า มันก็มนนะครับน่าจะเพจเดิม ตามนี้นะครับสำหรับห้องเครื่องเดี๋ยวผมลองสตาร์ทดูนะครับว่า ควันมันไหลไหมเดี๋ยวมาดึงแกนวัดน้ำมันเครื่องดูนะครับว่ามันนั่นแหละฮะมีควันออกหรือเปล่านะสำหรับรุ่นนี้โดยส่วนใหญ่ควันจะออกเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะสำหรับ D-Max โฉมนี้นะครับ ก็จากที่ดูเดี๋ยวผมดูเช็คตรงนี้นิดนึง โอเคนะครับซีลคอหลังนะครับไม่รั่วนะไม่แตกนะครับเพราะว่าตรงหัวหมูนะครับมันไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มเลยนะครับค่อนข้างชัวร์แล้วนะครับว่าคันนี้เนี่ยเครื่องยนต์น่าจะพร้อมใช้นะครับ ตามนี้ก่อนนะครับก็เดี๋ยวมาลองสตาร์ทนะครับเดี๋ยวดึงแกนวัดน้ำมันเครื่องดูนะฮะแล้วก็ไปลองขับกันฟังจากเสียงเครื่องนี่เดินเรียบนิ่งมากเลยนะฮะเนี่ย โอเคเลยนะผมว่าเดี๋ยวดึงนิดนึง เฮ้ยควันไม่ไหลเลย ดูดิฮะ โอ้โหปกติเนี่ยคือถ้ามันมีควันหุยๆออกเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติของ D-Max บล็อกนี้นะครับแต่คันนี้คือควัน โอ้โหควันไม่ออกเลยอะเครื่องแน่นจัดๆเลยนะ เอาละนะครับมาถึงจุดนี้ผมมองว่าเริ่มคุ้มขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับราคาที่เขาตั้งไว้นะ D-Max คันนี้ครับเหมือนเดิมนะครับเอาชัวร์ก่อนจะไปลองขับนะครับเรามาเช็คเกี่ยวกับระบบภายในกันอย่างละเอียดอีกทีนึงนะครับอย่างเงี้ยนะฮะหน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยครับไมล์180,000 โลนะครับโคตรน้อยเลยนะครับและการันตีไมล์แท้แน่นอนนะครับเพราะว่าผมคุยกับเจ้าของมาแล้วนะครับรถคันนี้ขับใช้งานดีมากนะครับ ก็เชื่อนะว่าเป็นไมล์แท้นะเพราะว่า ดูจากตัวสภาพเครื่องยนต์นะครับเครื่องค่อนข้างแน่นนะครับสตาร์ทมาไม่มีไอเลยไม่มีควันด้วยนะครับถือว่าโอ้โหค่อนข้างที่จะ น่าเชื่อถือนะครับประมาณนึงละนะครับแต่ว่ามันจะมีตำหนิเพิ่มเติมมานะครับอย่างช่องแอร์นะครับนี่ฮะ มันก็จะมีชำรุดนะครับ แทบจะทุกช่องเลยนะครับ4ช่องนะครับมีชำรุดหมดเลยนะครับเอาไว้นะครับเป็นเครื่องมือนะครับ <laughs> ต่อรองกับเจ้าของเพราะว่าของเดิมที่ผมต่อมาเนี่ยก็ต่อมาแล้วอีก 10,000เนี่ยกะว่าจะต่อเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะต่อได้เพิ่มเติมอีกไหมนะครับสำหรับใครที่มองหาอยู่หรือสนใจเนี่ยก็หลังจากผมรีวิวเสร็จแล้วเนี่ยก็ลองทักเข้ามาคุยได้นะครับว่าจะได้ราคาต่อรองเพิ่มเติมอีกไหมจากราคา 175,000 ที่บอกไปนะครับประมาณนี้นะครับแอร์เย็นด้วยนะครับแอร์ค่อนข้างเย็นนะครับที่เหลือเดี๋ยวไปลองขับกันนะครับว่ามันสมรรถนะดีจริงไหมฮะอย่างที่เจ้าของเขาบอกหรือเปล่านะครับสำหรับ D-Max 4 ประตูในโฉม SLX คันนี้ครับโอ้โหยังเอาครับผมบอกเลยของจริงนะครับคือขับมาเนี่ยคือคลัตช์เกียร์นะครับอัตราเร่ง กำลังเครื่องยนต์ถือว่าแบบ นะฮะตามนั้นอย่างที่เจ้าของเขาบอกไว้นะครับเขาบอกว่าเห็นสภาพรถเขาเก่าๆอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่า ส่วนอื่นๆนะไม่เก่านะครับอย่างเครื่องยนต์นะครับคลัตช์เกียร์เบรกนะครับอัตราเร่งกำลังเครื่องยนต์นะครับก็ อย่างที่เขาคุยเอาไว้นะครับก็คือขับดีมากๆนะครับแอร์เย็นเจี๊ยบ <laughs> ค่อนข้างหนาวนะเพราะว่าโอ้โหขนาดอากาศข้างนอกนี่คือมีแบบ40 องศาบวกแน่นอนนะครับก็ยัง เย็นได้ขนาดนี้ผมมองว่า น่าจะไม่เกินเลยหรือว่าไม่เกินจริงนะครับอย่างที่เจ้าของเขาได้เกริ่นเอาไว้ตั้งแต่แรกนะครับก่อนที่ผมจะลองขับนะครับถือว่า เป็นรถปีเก่าที่ค่อนข้างขับดีเลยทีเดียวแต่มันจะมีตำหนินะครับจากที่ขับดูเนี่ยตอนนี้ผมสัมผัสได้อย่างหนึ่งแล้วนะครับถ้าไม่นับเกี่ยวกับพวกช่วงล่างนะครับเพราะว่าช่วงล่างนะครับจากที่ขับดูเนี่ยถือว่าโอเคแล้วนะครับก็ไม่ได้มีตำหนิอะไรนะครับพวงมาลัยตึงนะครับไม่มีกินซ้ายกินขวาช่วงล่างค่อนข้างแน่น มุมเลี้ยวก็คมอยู่นะครับอาจจะต้องมีแบบตั้งศูนย์ถ่วงล้อนิดหน่อยนะครับก็นอกนั้นก็จบไม่มีปัญหาอะไรแต่มันจะมีเสียงดังนะครับของ น่าจะเป็นลูกปืนนะครับผู้เล่คอมแอร์นะครับเสียงดังอยู่เหมือนกันนะครับตรงนี้ผมคิดว่าชุดหนึ่งไม่กี่ตังค์นะครับแต่ว่า ถ้าเจ้าของเขาไม่เปลี่ยนให้เดี๋ยวผมช่วยต่อราคาให้นะครับเอาไปก็ถือว่าคุ้มนะเปลี่ยนแค่นิดเดียวก็ถือว่า จบเลยนะครับเนี่ยมันจะมีเสียงดังจังหวะเร่งแก๊กๆนิดนึงนะครับไม่ได้ดังแรงเท่าไหร่นะครับแต่ว่าไม่ได้มีผลต่อกำลังเครื่องยนต์นะครับหรือว่าการขับขี่แต่อย่างใดนะครับ เนี่ยฮะโอเคนะเนี่ยดูดิ ถือว่าโอเคเลยนะครับรถเก่าประมาณนี้นะครับแต่ดูดิ ขับปล่อยมือนะครับชิวๆไม่มีอะไรนะครับเพิ่มเติมอีกนิดนึงครับมีตำหนิจุดเล็กๆอีกหนึ่งจุดนะครับจากที่ลองขับดูนะครับก็คือบูชเกียร์นะครับบูชเกียร์มีความหลวมนิดหน่อยนะครับก็อยู่ในงบหลักร้อยก็เปลี่ยนได้แล้วนะครับไม่เกินพันแน่นอนเนาะสำหรับบูชเกียร์นะเพื่อให้มันมีความแน่นและกระชับมากขึ้นนะครับสำหรับการเข้าเกียร์เปลี่ยนเกียร์นะครับแต่จริงๆมันก็เข้าได้ปกติแหละครับแต่ว่ามันมีโหว่งๆนิดหน่อยนะครับดังนั้นนะครับเปลี่ยนบูชเกียร์อีกไม่เกิน 1,000 บาทผมคิดว่าก็จะ perfect เลยนะครับสำหรับตรงนี้เนาะนอกนั้นนะครับตำหนิใหญ่ๆจุดใหญ่ๆไม่มีอะไรนะกับ ดีแม็ก คันนี้นะครับก็จะมีจุดเล็กๆย่อยๆนะครับก็FC Page นะครับผู้ชมผู้ฟังก็ช่วยกันจดช่วยกันจำด้วยนะครับ <laughs> ว่ามันมีตำหนิจุดไหนบ้างนะครับจะได้เอาไว้เป็นเครื่องมือต่อรองกับทางเจ้าของนะครับเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยผมก็ต่อมาแล้วนะครับจาก 185,000นะครับเหลือ 175,000นี่ถือว่าต่อหนักเอาเรื่องนะครับ10,000เลยทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็อยู่ที่ราคาสุดท้ายอีกทีนึงนะครับหลังจากจบคลิปไปแล้วเนี่ยถ้าใครนะครับ สนใจจริงๆนะครับอยากจะ เข้ามาลองขับนะครับหรือว่ามาดูตัวรถเนี่ยหรือไม่มั่นใจยังไงเนี่ยก็ลองสอบถามกับทางช่องตำรารถได้นะครับก็ยินดีให้คำแนะนำนะครับแล้วก็ช่วยต่อรองเพิ่มเติม อีกทีนึงนะครับกับทางเจ้าของรถนะครับก็รีวิวให้แล้วนะครับใครที่ขอเข้ามานะครับ ดีแม็ก 4 ประตูนะครับปี 05 06 นะครับราคาก็ 175,000 เนาะเบื้องต้นคันนี้นะครับก็รีวิวให้แล้วนะครับตามนี้เลยอย่างละเอียดเลยนะครับก็ถือว่าเป็นรถที่ซื้อได้ในราคานี้แต่ถ้าลงให้อีกนะครับผมมองว่ายิ่งโคตรน่าซื้อเลยเพราะว่า 1 เครื่องเกียร์คลัตช์เบรกทุกอย่างเนี่ยมันโอเคหมดแล้วนะครับก็จะมีตำหนิแค่ภายนอกนะครับสีด่างนิดหน่อยนะครับแล้วก็ภายในที่ไม่ค่อยสะอาดนอกนั้นก็โอเคพร้อมใช้งานทั้งหมดครับยังไงก็ ฝากไว้ด้วยละกันนะครับกับคลิปนี้เนาะเอาไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ